เอ พี่ธนามาแล้ว ก้อนอยู่ไหน ก้อนไปไหนวะดู stream อุ้ย ไม่รู้ค่ะดิฉันไม่รู้นะคะ ก้อนมันผ่านตัวนี้ก้อนแชทมันกำลังจะตาย เรากำลังจะตายกันหมด
แล้วแม่งดูนะมันจะโดดมา มันจะโดดมาเว้ยแล้วผมจะไดมันจะแดดแบบไซโค้งไปดึงให้ดู
ก้อนเราจะยังไงดี
เฮ้ยไม่ว่ะมันไม่มาว่ะ มันป๊อต เอ้ยบอกพิธนาว่ะ พิธนาทรงตึงเว้ย ไอ้ขี้เอาเรื่อง ไงล่ะเจอพิธนาเข้าไปนี่กิ้งก่า
วู้ สวยงามครับ
นี่ยังไงล่ะพิธนายิงให้ด้วย ชุดใหญ่ชุดใหญ่ เครื่องนี้ครบแล้วเนี่ยวิเอาหุ่นเซตประตูได้วะ
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จี้มา
ต้องไปช่วยชาติ
พี่ธนาไม่ได้ยิง ก็เจธนาคิดว่าเรายิงวะ